วางท่ออีกท่อหนึ่ง มามาเอิ้นมา วางท่ออีกท่อหนึ่ง รถมาไถ เอามาอีกท่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่อท่อหนึ่ง เนี่ย รถไถลง โอ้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  มันก็เหยียบกิน โคลามานี่มาลงมาเอิญมาคุกเอิญคุกดินนี่มาเร็ว เอิญมาคุกดินมันจังเศร้าหนาว มาเร็วเอิญมันมาเร็ว ฮะ สไลเดอร์ว่ะ เป็นสไลเดอร์ว่ะ สไลเดอร์บ้านนอก <laughs> สไลเดอร์บ้านนอก เอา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 พูดพูดพูด อ๋อบักโคลาไปแล้วบักโคลาญาติพูดน่ะ ขุดออกมาขุดออกมา ขุดออกมา ขุดออกมา เอาโยนขึ้นมาไว้ทางนี้ก่อน เออโยนขึ้นมาไว้ทางนี้ก่อนเออ ว้าย ว้าย อย่างเข้ามาทางนี้วะนี่
อันนี้มันอยู่นู่นไม่อยู่
เรียกมันมาอุ้ยบัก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 มอด มอด อย่าเฮ็ดน้องไปแม่ไปซอยมันแม่ แล้วลงไปเลยบ่มีน้ำดอกหยุดเดี๋ยวนี้เลย หยุดอย่าทำน้อง <laughs> เอาแล้วอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวลงไปซอยหมาเพิ่นแล้วพุ่น <laughs> เออ คักบ่ ระวังรถเด้อลูกเด้อ โดนรถโดนรถ ฮะ หยัง เออปล่อยมันไปเถอะ มันอยู่กับพี่หมอกมันนั่นแหละ มันอยู่กับพี่หมอกมันนั่นแหละ <laughs> เขาเล่นสไลเดอร์เนาะ <laughs> หนุมานคุกฝุ่นตัวนี้ มีสไลเดอร์ให้เล่นเนาะ
หนูมาเล่นแล้ว
อืม เกียกเอาว่าคักโลด แรงจะไปอาบน้ำถอดเกิบโลดจะไปใส่เกิบให้หยังดอก เอาเกิบขึ้นมาไว้ทั้งผีมันสิเหียลงไปในหิตนั่น เออ ถอดเกิบ เออ
อายุไม่มาเล่นด้วยเหรอ
<laughs> บ่เลวประยุทธ์สิไปออกกำลังกายอยู่เนาะกับของเล่นโลดผู้เดียวเลยอยาอยาอยามันเปื้อนมันเปื้อนประยุทธ์จะไปออกกำลังกายเดี๋ยวเจอคนเยอะแยะ พูดไปเล่นกับหมาพุ่นเอ้ยบอกหมอก็ว่าเล่นเป็นหมู่ กับโคราช
ก็ต้องเอาออกไปก่อน จังไม่ต้องจะเป็นฟองน้ำเด้ ไม่ต้องผมไหม ผมเหมือนมัน
อืมเอามาเบิ่งเขาเจ้าคุยอีหยังกันมาพี่มาอีหลามา
อาจหูฟองน้ำ นี่แหละ มันโดนฟอง
เออเล่นก็เล่นตรงตรงนี้ยิ่งเย็นนี่
ก็หมายคืออันนี้ เอามาต่อนี่ไง
ตอนนี้เขาลงมาว่างไหม
ก็ขุดดินหมองนี้ออกกันจ้านี่หมองต่อกันนี่
เออว่าเดี๋ยวซาออกนี่ว่างั้น
นี่นี่มันจังสิเป่งขาดกันเอาไปนี่นั่นว่า
ถ้าว่าตามราคา เอาไว้ท้ายหรือเอาไว้หน้า
นี่เอาทำ
แต่เราเอาไว้ท้ายดีกว่า
เป็นหยัง มันสิไปนั่นเพิ่น เอาไว้ของบักฟองนี่
แต่ว่าตามราคาจะมันหล่นออกไปมันหล่นไปเลยอ่ะแต่บ่แพงดี
บ่แพง
อ่า ว่าเติม มีข้อนึงก็ได้นี่
อืม
ข้างหน้านี่ เห็นเป็นปองเงินน้ำรั่วเข้าไปใครอยู่ดิ
เด้
เท่านั้น ที่เนาะให้หน้ากันไหน
ไว้ที่ตายตอนมันเหลือหรอ
ตอนนี้ก็มาหอดนี้ อยู่มากันเดือนนี้
อืมสิมาต่อพี่
เดี๋ยวสมัคร
ตัวนี้พอแล้วนี่
ครับเดี๋ยวสมัคร
อืม
ปัญหาคือตัวนี้เด้อเดี๋ยวนี้
เอาบักจกมาขุดออก
นี่
เอาไปดันเอาไปพุ่น ดันลงไปพุ่นเลย
จังว่าเดี๋ยวรถไถดันดินนี่ออกก็ยังว่ามาดันเฮ็ดหลุมไว้หยังวะ
<laughs>
บ้าอยู่เนาะ
เอาไว้เสียทองเด้
คุยกันเฮ็ดห้องจังไดผู้หนึงก็อุตส่าห์ถมดินใส่ <laughs> ผู้หนึงก็สิมาเฮ็ดห้องอีก เย็นบ่เย็นนะดินเห็นไหมเบิ่งอีเตี้ยมันเล่นน่ะ
เออดันดันดันไปเลยนะ
อีเตี้ยมันนอนคุกเลยนะ
แล้วมาเฮ็ด
บอลถือแล้วถือแล้ว
เย็นนะ
มาผมมาผมจะดันให้
เย็นจังเลย
ไปรู้จัก
บ่บ่
ไม่จับประยุก็รู้ประยุลงมานาบ่อย
พวกไม้เหลือแต่หั่นหม่องเดียวเด้เดี๋ยวนี้ ว่ามันสิเอาสลิงมายกไปใส่หั่นเด้เดี๋ยวนี้
ลากมาดูเลยอ่ะวิ่งมาได้อยุ่สามเราลง เอาลงบริษัท
มาอีหลามา
มา
ลุงกรุงสิเฮ็ดเวียก
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นซะก่อนนั่น
เอามาเอาเอามาตู้ตู้ตู้หนีลงไปพูดไป
เออ
มาลูกมาถอยออกมา
กลับมามา
บ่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 
เออมาลงรถบอกกันได้
มาเฮ็ด จังบอกออกออกออก
อ่า
มามาพี่มานั่งเรียนพี่
เด้อ
ให้ไอ้ไก่ลุงกรุง รถพระเจ้าสีเหยียบเอา เออ พี่มาเล่นพี่เออเล่นนี่ เออนั่งลงเล่นนี่นะ <laughs> เออเล่นนี่ล่ะ บ่มีถ้วยกับจานเนาะมาเล่นของเฮียนหน่อยเนาะ
รถโต๊ะ